มืดตึบเลย ฮันแน่ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ จะ ไปกินเกี๊ยวท่าฉลอม ที่ท่าฉลอม ท่าฉลอมเกี๊ยวท่าฉลอมเนี่ย คนมหาชัยอะรู้อยู่แล้วเพราะว่า มันมีขายอยู่ในตลาด ก็คือซื้อกินกันมาตั้งแต่นานนมเนมาแล้วล่ะ มันมีขายอยู่หน้าสคน ในตลาดอะไรเงี้ยคนก็เอามาทอดขายกัน แต่วันเนี้ย คนนี้ นี่เขาบอกว่า <laughs> เขาอยากกินเกี๊ยวท่าฉลอมที่เขาเคยกินเมื่อสมัยเด็กๆที่ไปซื้อกับ ใครนะ
เดี๋ยวญาติ
กับญาติที่ ฝั่งท่าฉลอมเลยเป็น original ของ เกี๊ยวท่าฉลอม ตัวฉันเองอ่ะก็เคยกินเกี๊ยวท่าฉลอมนะแต่คือเคยกินแค่แบบหน้าสคน หน้าอนุบาลที่แบบคนเอามาทอดขายคนไปรับมาทอดขายเนี่ย วันนี้เป็นวันแรกที่จะได้ไปซื้อที่หน้าร้านที่เป็น original จริงๆ
ถามว่าเขาขายยังไงซื้อยังไงดีกว่า
เมื่อเช้าเราโทรถามพี่กวางมาแล้วพี่กวางเขาไปซื้อมาเมื่อ
อ่า
2-3 อาทิตย์ก่อนซื้อไปฝากเพื่อนเขาเขาบอกว่าเราต้องไปตั้งแต่
อ่า
สองทุ่มครึ่ง เพราะว่า
อ่า
ประมาณว่าจะมีคนไปรอก่อนแล้ววันหนึ่งคือเขาขายแค่ 1,000 ตัว
ทันใช่ไหมฉันอะ
น่าจะเพราะว่าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าหน้าตาร้านจริงๆเขาเป็นยังไงแต่รุ่นพี่บอกคร่าวๆแล้วว่าร้านมันอยู่ในซอยอยู่ประมาณตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวจะไปลองดูกันเพราะว่าตัวแฮมเองไม่เคยไปแล้วแพรก็เคยไปถูกไหม
ตั้งแต่ประถมอะ
ซึ่งไม่ได้ไปมานานแล้วก็ความจำ
ไปแล้
เรื่องเส้นทางนี่
ว
เป็นศูนย์ของแพรนะก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าไปถึงร้านหน้าร้านแล้วเป็นยังไง คิวเยอะไหม ซื้อยังไงไปต่อคิวยังไง
เขามีทอดให้ไหม
พี่กวางบอกเขาก็ทอดให้นะแต่เราไม่แน่ใจว่า
ทอดอาจจะนานกว่าอะไรเงี้ยป่ะ
เขาแบบ ไม่แน่ใจว่ะก็เดี๋ยวไปดูอ่ะเพราะว่าก็ไม่เคยไปหน้าร้านเหมือนกันไม่เคยไปซื้อหน้าร้านซื้อกินหน้าอนุบาลจริงๆซื้อกินอนุบาลหน้าอนุบาลง่ายกว่านะ
คือเราอ่ะไม่รู้เว้ยว่าแบบ ไอ้ที่เราซื้อกินกินกันอยู่อ่ะมันคือ original หรือเปล่า เพราะว่าบางร้านเอามาทอดอ่ะมันก็ไม่เหมือนนะ
มันจะไม่เหมือนได้ไงในเมื่อเราก็ซื้อกิน
มันไม่เหมือนเด้รสชาติมันไม่เหมือนเว้ย
คือต้องบอกว่าไอ้เกี๊ยวท่าฉลอมเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเกี๊ยวแล้วก็มีไอ้ตุ่มเม็ดแดงๆอยู่
แดงๆ โคตรอร่อยอร่อยตรงแดงๆนั่นแหละ
มันจะอร่อยตรงไอ้ตุ้มๆแดงๆของเขาเนี่ยมันจะมีตุ้มๆแดงๆอยู่ตุ้มหนึ่งตุ้มประมาณเท่าปลายข้อนิ้วก้อยเนี่ย
ปลายนิ้วก้อย
ไม่รู้ว่าคนที่ได้ดูคลิปนี้เขาเคยกินหรือเปล่าแต่คนสมุทรสาครอ่ะคนมหาชัยอ่ะน่าจะเคยกินกันหมดแล้วล่ะน่าจะรู้จักแต่ เราก็อยากจะพาไปดูให้เห็นเหมือนกันกับเราว่าร้าน original จริงเขาซื้อยังไงไปรอยังไงเข้าซอยตรงไหนอะไรยังไง เราก็เลยเดี๋ยวจะพาไปดูกันแล้วกันนะ โอเคไปดูพร้อมๆกันเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่ไปซื้อเหมือนกันไม่เคยไปมาก่อนเหมือนกัน เดี๋ยวไปเจอเกี๊ยวท่าฉลอ เอาแล้วไง เอาแล้วไงเดี๋ยวแวะถามร้านยำเนี่ยเธอ ขอโทษครับร้านเกี๊ยวท่าฉลอมอยู่ตรงไหนอะครับ
เดินไปซอยข้างหน้าเนี่ย
ครับ
จากซอยนี้แล้วมีอีกซอยหนึ่ง
ครับ
ยิ่งมอไซค์ออกมั้งตรงนั้น
ได้ครับขอบคุณมากครับ
มันจะมีร้านทำรถหน้าปากซอยอะซอยเล็กๆซอยทางนี้นะ
ได้ครับโอเคครับ ได้ครับซอยท้ายมือโอเคขอบคุณครับ ครับ
กำลังทำอยู่แต่
นี่เหรอ นี่น่าจะซอยนี้ โทษครับเกี๊ยวท่าฉลอมอยู่ในซอยนี้ป่ะครับเธอถอยรถ เกี๊ยวท่าฉลอมอยู่ในนี้ป่ะครับซอยนี้ใช่ไหมโอเคขอบคุณครับ เจอแล้วโอเคตอนนี้ ก็ลงจากรถมาแล้ว โทษครับเกี๊ยวท่าฉลอมซื้อตรงไหนอะครับ
อ๋อไปอีกซอยนึงอะจ้ะ
เอา ซอยผิดโอเคครับขอบคุณครับ
ต้องไปอีกซอยอะคะ
<laughs> เข้ามามั่วตัวไปหมด เรียบร้อยเข้าซอยผิด ขอบคุณครับ โทษครับซอยเกี๊ยวท่าฉลอมอยู่ตรงไหนทราบไหมครับ ซอยเกี๊ยวท่าฉลอมอะครับ ซอยนี้ใช่ไหมโอเคครับ
นี่เลยค่ะตรงเข้าไปประตูสุดท้าย
ครับขอบคุณครับ ซอยนี้ ตามหาเกี๊ยวท่าฉลอม
คือหอมมากค่ะ
สุดซอย เข้าไปถามเขาไป
ขอโทษนะคะ อันนี้ขายกี่โมงอะคะ
ขาย3 ทุ่ม
สามทุ่ม เอ่อสามทุ่มแล้วก็อันนี้มีทอดให้ด้วยใช่ไหมคะ ถ้าสามทุ่มมาทอดกรอบ ทอดกรอบไม่ได้
ได้ครับ
อ๋อ ต้องรอสามทุ่ม
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยว3 ทุ่มมา เจอแล้วเดี๋ยว3 ทุ่ม ก็จะมากันใหม่เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนี่มา survey เพราะว่าพอถึงเวลาจริงๆใกล้ถึงเวลาเดี๋ยวกลัวหลงเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเกี๊ยวที่ต้องมาต่อคิวกันซื้อ จะ เป็นยังไงแต่ เรามาถึงแหล่งแล้ว
หอมมาก
แค่เข้าไปในร้านเขาก็ได้กลิ่นเกี๊ยวแล้วอะ ก็โอเคนะ เดี๋ยว วนมาอีกรอบไปหาอะไรกินก่อน วนมาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มนาฬิกาแชมป์เร็ว10 นาทีก็น่าจะประมาณเกือบ2 ทุ่มเพราะตอนนี้ก็เริ่มมีคนมา เข้าแถวรอกันแล้ว
มาคิวที่เท่าไหร่คะ
ที่หนึ่ง
ต่อ
มาทีหลังพี่เขา ยังไงครับ เอาเก้าอี้ป่ะไปแถวมา
ได้มาแล้วเรียบเลย มีแบบนี้มี3 step คือไม่ทอด
อืม
ไม่ทอดเนี่ยก็คือ เรากลับไปทอดเอง
อืม
แบบที่สองเนี่ยคือ ทอดทอดทอดอ่อนทอดอ่อนเนี่ยก็คือ กินแบบนิ่มๆหรือว่าให้เขาทอดไปรอบนึงแล้วก็ ถ้าเราจะกินเนี่ยเราก็ไปทอดซ้ำเองอีกรอบหนึ่งได้
อืม
กับทอดกรอบ ก็คือต้องกินเลยไม่นั้นเนี่ย ก็จะเหนียว ก็จะมี3 step แบบนี้นะคะแล้วก็ แนะนำว่าถ้าจะมาเนี่ย ก็ ร้านเปิด3 ทุ่มควรจะมาตั้งแต่2 ทุ่มจ้า คนเยอะมาก ขนาดเรามา2 ทุ่มมาก็คือคิวที่7แล้วอ่ะ คนเยอะมากจริงๆได้ของตอน 3:40
ซื้ออะไรมาบ้าง
มี ซื้อแบบไม่ทอดมา100แล้วก็ทอดกรอบมา70ทอดนิ่มมา30แล้วก็เขาจำกัดโควตาคนละ100ตัว210
ไม่ทอด
บาทนะจ๊ะแล้วก็หยุดทุกวันอาทิตย์นะ
วันนี้ถือว่า finish job
ถามพี่ข้างๆเต็มไปหมดเลยงงมากอ่ะ
ไม่เคยมาแล้วแบบเจ้าของร้านเขาอาจจะไม่ดุก็แล้วแต่เรารู้สึกว่า
ไม่เคยมาคือแบบ เราเกรงใจ
เออรู้สึกว่าน่าเกรงใจเขาเออเขาเงียบเงียบนิ่งๆเราก็แบบ
ในความขรึม เราก็เลยแบบถามด้านข้างอะไรเงี้ย
กลัวสั่งผิดสั่งถูก ลกไปหมด
เดี๋ยวเราไปชิมกันบนรถไป แป้งมันเหนียวเนาะ
อืม
มันแบบ เหนียวกรุบกรุบดีอะ แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรง เห็นไหม สีส้มๆอ่ะตรงติ่ง โคตรอร่อย แต่ว่าอ่ะ
ไม่เอาแบบนิ่มแล้ว
เราว่าแบบนี้มันจะดูแปลกๆไปหน่อย
แบบนิ่ม
เรามาลอง
แบบนิ่มเขาเรียกแบบนึงก็คือแบบทอดใหม่ คือเก็บไว้คืนหนึ่งได้แล้วพรุ่งนี้ก็เอาไปทอดซ้ำอีกทีหนึ่ง
อันนี้แบบกรอบนะจ๊ะ เห็นปะ เวิร์กเนี้ยจะเป็นแบบเป็นเนื้ออะไรไม่รู้ ไคลแม็กมันอยู่ตรงนี้
ไม่รู้กล้องโฟกัสเข้ามาเนี่ยไอ้สีส้มๆเนี่ย
วันนึงอ่ะเขาขายแค่ 1,500 ตัวฉะนั้นอ่ะต้องรีบมาคือถึงจะเปิด3 ทุ่มอ่ะก็ต้องรีบมาต่อคิวเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้ววันนี้ทุกคนอ่ะ ซื้อคนละร้อยละร้อยหมดเลยฉะนั้นมันจะได้แค่แบบ ประมาณ15 คนเองอ่ะ ถ้าเราเขาเปิดแค่ 3 ทุ่มถึง4 ทุ่มเนาะ แค่แป๊บเดียวอ่ะประมาณ 3 ทุ่ม 10มั้งมีมอไซค์ขับเข้ามาเขาบอกว่าหมดแล้ว
อืมใช่
ทั้งที่คนแรกยังไม่ได้สั่งออเดอร์เลยนะแต่คือเขาดูจำนวนละเขาบอกหมดแล้วจ้า
อืม น่าจะไม่พอละก็เลยบอกว่าเออหมดแล้วคือคนจะเข้าใจว่าเกี๊ยวท่าหลอมคือไอ้เกี๊ยวแล้วมีตุ้มสีแดงๆอ่ะคือเหมือนกันหมดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ อันเนี้ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันจากตอนที่ไปเข้าคิวคุยอยู่ว่าในตลาดอ่ะที่เคยได้กินอ่ะเขาบอกมันไม่เหมือนกัน
ที่ขาย
ก็เพิ่งรู้
ตามตลาดอ่ะ
ในตลาดที่เรากินมาเขาบอกมันไม่เหมือนกันนะเราก็อ๋อเหรอก็เพิ่งรู้นะเนี่ยนึกว่าแบบกินมาก็คือใช่ตลอดเหมือนตอนแรกที่แบบบอกว่าในคลิปว่าก็เคยกินในตลาดเอ๊ะวันนี้ก็ถือว่า finish job ได้กินสมใจอยากแล้ว
เบ็ดเสร็จในการรอก็คือ2 ชั่วโมงร่วม2 ชั่วโมง
โอเค
ในการกินนะคะยังไงก็ถ้าจะมาก็ เผื่อเวลานิดนึงแล้วก็หาข้าวหาปลากินในท่าหลอมเนี่ยก็จะมีร้านอีกหลายร้านนะแล้วก็เข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะแล้วก็ มาเข้าแถว
อืม
มาตามกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
โอเค
คลิปของพวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
เสีย